อันนี้ก็จะเป็นภาพบันทึกนะครับจากกล้องวงจรปิดนะครับขณะเกิดเหตุการณ์นะครับมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับขับรถมอเตอร์ไซค์ออกมาแล้วก็จะมีผู้ชายนะครับขับรถเทียบและก็ดึงทรัพย์สินนะครับบางสิ่งบางอย่างจากผู้หญิงคนนี้ออกมานะครับแต่ผู้หญิงก็พยายามที่จะดึงกระชากนะครับตัวคนร้ายไว้นะครับแล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับไม่ให้หลบหนี แต่ก็มีชาวบ้านนะครับที่เห็นเหตุการณ์ก็เข้าไปช่วย ดึงไว้นะครับแล้วก็ช่วยจับผู้ร้ายแต่ว่าผู้ร้ายก็ไม่ยอมให้จับนะครับก็ดึง อุปกรณ์บางอย่างนะครับใช้อาวุธนะครับมาไล่ทำร้ายชาวบ้านนะครับแต่ก็ไม่แคล้วนะครับที่ชาวบ้านก็ดึงไว้จับตัวไว้ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพเหตุการณ์จากภาพเรียลไทม์และก็บันทึกไว้ในเครื่องบันทึกภาพนะครับเพื่อที่จะเป็นหลักฐานให้กับเจ้าหน้าที่นะครับแต่ก็คนร้ายก็ไม่สามารถที่จะหนีลอยนวลได้นะครับถ้าคลิปนี้ถูกใจก็สามารถกดติดตามได้นะครับ
หัวมันติดโค
ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดติดตามและก็กดแชร์ได้นะครับวันนี้มาทำความรู้จักเกี่ยวกับกล้องวงจรปิด CCTV นะครับสำหรับติดตั้งที่แฮนด์รถจักรยานนะครับอ่าอันนี้นะครับอ่าเลนส์ก็จะเป็นลักษณะของเป็นเลนส์ ซีมอส นะครับสามารถ ปรับมุมเลนส์ได้ถึงนะครับความกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับอันนี้ก็จะมีแบตเตอรี่ในตัวและก็กันน้ำได้นะครับ ความคมชัดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซลนะครับอันนี้นะครับแล้วก็รองรับในการใช้ Memory Card นะครับเพื่อที่จะบันทึกภาพได้ถึง สามสิบสอง กิกะไบต์นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ละค่ายนะครับอันนี้ผมก็ยกตัวอย่างมาแค่ค่ายใดค่ายหนึ่งนะครับเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้ทราบและก็ใช้งานได้นะครับอันนี้ก็เป็นสาระดีๆนะครับกับ Sinchai DIY นะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดติดตามกดแชร์คอมเมนต์ได้นะครับผม Sinchai DIY ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดติดตามและก็กดแชร์ได้นะครับวันนี้มาทำความรู้จักเกี่ยวกับกล้องวงจรปิด CCTV นะครับหลอดไฟนะครับเป็นกล้อง ไอ พี Camera นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นกล้องอินฟราเรดนะครับอ่ามีความคมชัดอยู่ที่ สองล้านพิกเซลนะครับมีไมโครโฟนในตัวเลยทีเดียวนะครับแล้วก็สามารถบันทึกลงใน เอส ดี card นะครับที่หน่วยความจำถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ เชื่อมต่อด้วยระบบ Wi-Fi นะครับ มีแสงสว่างในตัวนะครับ และก็สามารถดูหลายมุมมองได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นนวัตกรรมใหม่ของกล้องวงจรปิดนะครับ ที่มีการพัฒนามาต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะเลือกใช้ให้เหมาะสมกับงานนะครับ หรือจะต้องการปรึกษากับ Sinchai DIY นะครับ อันนี้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับอ่าอันนี้คือสาระดีๆนะครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็สามารถกดติดตามกดแชร์คอมเมนต์ได้นะครับ จากผมเลยนะครับ Sinchaidiy